สวัสดีครั
สวัสดีคร
สวัสดีจ้
สวัสดีคร
ั
บ
บ
ับ
า
ต้อนรับท่านเข้าสู่ Channel Fanboy
ยูฮู
เย่
ฉันต้องกรึบน้ำก่อน
มาสักทีซีรีส์ที่พวกเรารอคอย
กินด้วยอะไรยังไงเล่ามาว่าไป
ซีรีส์ที่รวม ที่รวมนักล่าเนาะมันเป็นซีรีส์ที่รวมนักล่าเรื่องเนี้ย
ฮะ ถูก
ทำไมทำไมต้องกินน้ำกันตั้งแต่ตอนเริ่ม
ต้องกรึบน้ำเพราะว่าเรา จะไปบาร์ลับไง
เมื่อกี้ยังไม่ได้กินลืม
อ๋อ
คอมันแห้งไง
โทษนะโทษนะบาร์ลับนี่เขามีแต่น้ำเปล่าขายเหรอ
เออ
จะให้หยิบอีกขวดที่อยู่ตรงพื้นมาก็ไม่ได้ไง
อ๋
นะก็ในบาร์
ปิดได้ไอ้
อ
ลับเขาไม่มีน้ำเปล่าไงเขาเลย
ปิดได้ปิดได้ป้า
ฮะ
ต้องกินน้ำเปล่าไปก่อน
ปิดปิดปิดเลเวลได้ ไม่ได้สนับสนุนปิดเลเวลได้
เอาปิดได้เหรอ
อย่าเลย
เอาอะไรปิด อย่าเลยนะ
เอามือปิดนั่นแหละ
อย่าเลยจ้ะ
อ่ะเนี่ยที่เราพูด
เออ
มาก็ ที่เราพูดพูดมาก็คือ ซีรีส์เรื่องอะไรนะ
เตรียมเที่ยวแล้วแหละเราจะเที่ยวเราจะเที่ยว
The Jungle เกมรักนักล่าบาร์ลับ
Jungle
อื
ซึ่งเป็นผลงานของทางทีมที่เราก็ติดตามมาแต่ปีที่แล้วนั่นก็คือของ
ม
Snap ยี่สิบห้า นั่นเอง
ใช
ถูก่
ซึ่งซีรีส์เมื่อปีที่แล้วด้วยรักและหักหลังเราติดกัน
ซึ่งผลงาน โอ้โห
งอมแงมเลย
เนาะ
จำได้ไหมว่าเราอ่ะดูที่หลังแต่เราดูรวดเดียวจนทันอ่ะ
ดู วันละสอง อี พี ก็ทำกันมาแล้วครั้งที่แล้วอะ
คือมันสนุกมากไง
ถูก
แล้วทีมสร้างผู้สร้างเดียวกันคิดดูสิ
ใช่รอบนี้ตัวละครดูมีกิมมิคเยอะเลยนะเป็น
ใช่
ใช่
สัตว์แต่ละชนิด The Jungle ถูกไหม
คาดหวังแล้วนะ
ถูก
อืม
คาดหวังคาดหวังคาดหวังกับเจ้าของบาร์ใช่ไหม
อุ้ย
อ่า <laughs> ใช่
มิกซิลเหรอ เออมิกซิลจะมาเบอร์ไหนก่อน
เออ
เออ
อืมมิก
แล้วก็อีกคน
กับเราคาดหวัง
ซิลจะมา twerk โชว์ไหมเจ้าของบาร์จะ
หนึ่ง
twerk ไหม
เออหรือเราจะไป
เออ
ติดตามกับสิงโตแก่ที่เขาบอกเขาไม่ไหวแล้วเราต้องให้คนป้อนข้าว
อุ๊ย
จุ๋มเหรอ
จริงๆจริงๆอยากอยากอยากเห็นใครรู้ไหมอยากเห็นคุณพี
อ่
อืม
อยาก
ที่เป็
า
รู้ว่าจะสลัด
น ที่เป็นสไปเดอร์แมนไง
คราบ บทบาทของกกวีได้ไหมที่แบบ
กวีได้ไหม
น่ารักแบบว่าตลอดเวลาอย่างนี้
โอ้ย
แล้วมีใครอีกมีณนนท์ด้วยนะเรื่องเนี้ยจำ
มีนา
ใช
ได้เปล่า
โนน่เออ
แล้วณนนท์น่ะ
มีลุก
เออ
โปสเตอร์ที่ออกมาเป็นสอง
อีก
character นะแล้วเราไม่รู้ว่าเขาเล่นเป็นสองตัวหรือว่าเขาเล่นตัวเดียวแต่มีสองบุคลิกอันนี้เรายังไม่รู้
อืม มีณนนท์มีมี
อาจจะเป็นฝาแฝด
มีพี่ลีด้วยใช่ปะจำไม่ผิด
ใช
มีพี่ล่ี
มีพี่ลี
แล้วก็
แล้ว
มีลุก
มีลุค
ก็มีลุก
มีลุก
อิชิกาวะ
เออ
ไปดูดีกว่า
เนาะงั้นไปดูเลยไหมไป
ว่าเรื่องเป็นไง
เออนั่นสิไป
ไปจ้ะ
ไปดูกันเถอะ
ลอนเดวู คือชื่อของบาร์ลับย่านทองหล่อ ไม่มีใครรู้ว่ามันตั้งอยู่ที่ไหน
ลองดูบู
เปรียบเหมือนป่าที่ลึกลับ
อ่านว่าอะไรนะ
ลองดูบู
ท้าทาย และมีสัตว์ร้ายอย่าง
คอนโดคู
โอ
The Jungle
้
โอ
อะไรอ่ะ
้
จากัว
จากัว
ไวเปอร์
ไวเปอร์
เออ
อันนี้ไง
อ้าวมีสองคน
นี่ไง
เป็นสองคน
เล่นเป็นสองคนว่ะ
เป็นไวเปอร์ด้วยแล้วก็เป็นอุ้ยฮันเตอร์ว่ะ
โอ้ฮันเตอร์
อ๋อ
เป็นยังนางงูพิษเหรอ
นี่คือป้า
ไวเปอร์
The Jungle
ป้าไม่ใช่ป้า
ชื่อของกลุ่มเพลย์บอยที่รวมตัวกันเกือบทุกคืนไง รวมตัวทำอะไรวะ ออกล่า
อ่าโอ้
โอ้
แก้วนี้ชื่อว่า The Jungle จะได้เช็คอินไงครับ ว่ามาถึงแล้ว
อุ้ย
โอ้สาวๆเยอะมากเลยนะ
เออ
ลูกจันเล่นด้วยเหรอ
ปันปัน
คุณกับผมนะ
เออ
เราอยู่กันคนละระดับอยู่แล้วนะ The Jungle อ่ะ พวกเราแค่รักสนุก ไม่ได้คิดว่าจะคิดมาก
อุ้ย
ฮัลโหล
อ๋อ
ระหว่างกลางวันกับกลางคืน ตัวจริงของนายเป็นแบบไหนกันแน่
คุณนอนกับฉันได้ปะ
อุ้ย
ฮันเตอร์
ไอ้อีกแล้วอ่ะ
ไอรินเป็นคน
อุ้ย
ดีเกินกว่าที่จะคบกับกู แล้วก็พวกเราทุกคน
เฮ้ย
กูนอนกับไอรินไปแล้วว่ะ
กูบอกมึงแล้วใช่ไหม
อ่า
ว่าคนนี้ห้ามยุ่ง
กูอยากจะทำให้ผู้ชายพวกเนี้ย มันชดใช้กรรมในสิ่งที่มันเคยทำให้กับผู้หญิงคนหนึ่ง
อุ้ย
ไอ้ฆาตกร
ว้าย
อุ้ย
แก้แค้นเหรอ
แล้วถ้ากูเอาเขาอ่ะเขาก็แยกไม่ออกหรอกว่าเป็นมึงหรือกูอ่ะ
ฉันรู้นะ
อุ้ย
ว่าเธอรู้สึกยังไงกับเขาอะ
แฟน
แต่ฉันไม่อยากให้เธอตกเป็นเหยื่อเขาอีกคน
แค่ผู้หญิงคนเดียวอ่ะทำให้มึงเอาปืนจ่อกูได้เลยอ่ะยิงเลย
เล่นเป็นฝาแฝดว่ะ
เออ
ไม่คิดจะทักกันหน่อยเหรอครับ
เอากันครั้งเดียวอ่ะไม่ต้องอินมากก็ได้
อ๋อแพทชยา
แค่
อุ้ย
ของเล่น ตอนนี้เบื่อ
ไปแล้ว
พี่เลิกหลอกเขาเถอะ เขาไม่มีทางกลับมาหาพี่แล้ว พวกคุณเนี่ยมีความสุขได้อีกไม่นานหรอก เพราะว่าฉันนี่แหละ จะเป็นคนทำลายสวรรค์ของพวกคุณเอง
แล้วก็ไปรักกันจริงอย่างเงี้ยเหรอ
เราต้องการอะไรกันแน่วะ
พี่ลียกมือให้แชมป์ใช่ไหมเมื่อกี้อืมอย่างน้อยๆก็ไม่เหมือนดาวิแล้วนะแชมป์เพราะว่า
ไม่เหมือนนะ
ขอต้อน
ยกขวดเลย
สุรอนดู
In the jungle.
ติดตามชม The Jungle
เสียงนนท์
บอกเลย
นักล่าบาร์ลับทุกวันจันทร์อังคารเริ่ม
จันทร์ อังคาร
ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้ เวลา สองทุ่มครึ่ง ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า รับชมย้อนหลังฟรีที่แรกได้ที่วิว เวลา สี่ทุ่มครึ่ง
เอออีกสองอาทิตย์เราจะมีคิวอัดคอนเทนต์กันเจ็ดวัน
จันทร์ยันอาทิตย์จ้ะบอกเลยว่าแซ่บแน่นอน
เออ
เออไม่ใช่แค่แก๊ง The Jungle แล้วก็แล้วก็ The Hunter นะดูสาวๆที่เธอ
ถูกสาวๆแต่ละคน
ตัวท็อปทั้งนั้นเลยอ่ะ
แพท
แพ
แพชญานิด
ท
นี่คือมามาจากด้วยรักนี่หลายคนเลยนะ
ใช่
ใช่
ถ้าจากด้วยรักก็จะมีแพชญานิดมีน้องอ้ายเนาะ
มีน้อง
ใช่
ใช่
แล้วก็มี มี
สองสองอันปะ
สองคน
ไม่มีคนหนึ่ง
สองคน
สองคน
เออว่ะสองคน
สองคน
มีสองมีสอง
สอง
เพราะว่านอกนั้น
ที่เหลือมี
คน
ก็จะมีน้องลูก
เก้ามีอะไรต่ออะไรอีก
ลูกจันทร์
มีน้องลูก
ลูก
ใช
จันทร์แล้วก็
่
จาน
มีปันปัน
ปัน
เออ
อืม
ปัน
แล้วก็มี มี
ใครกะ
มี
มุกป่ะเห็น
มุกวอ
ดับเบิลยู เจไม
ใช
เออ ดับเบิลยูเจ
่
ไม
แล้วก็มุก
แล้วก็มีมุก
แล้วก็
มุกวออืมใช่
มุกมุกวอ
อืม
ลด
คือเท่าที่
ลด
โอ้ยแต่ว่าที่เซอร์ไพรส์เหมือนกันก็ณนนท์เล่นเป็นสองเป็นสองคนเนาะฝาแฝด
ดูนะ เออเป็นแฝด
เออ
เออ
เพราะว่าตอนดูไพลอตเราคิดว่าเป็นคนสองบุคลิกใช่ไหมกลางวันแบบกลางคืน
ใช่ใช่
เออ
แบบ ปรากฏว่าเป็นแฝดกันและที่
และแต่ทีเนี้ยเราต้องมาดูเนาะว่าณนนท์น่ะจะทำให้เราเชื่อได้ไหมว่าเขาคือคนละคน
แฝด เออ
ฉันเชื่อมั่น
ใช่
แต่เชื่อ
เออ
ฉัน
ได้
ฉันมั่นใจ
เชื่อมั่นใน
ว่า
อยู่แล้ว
ฝีมือของณนนท์
ณนนท์ต้องทำได้
เออ
อ่าแต่แต่เธอดูว่าเรื่องเนี้ยรวมสายการแสดงนะ
ใช
ใช่่
เมนการแสดงนั้นเลยนะ
จริง
อืม
จริง
แล้ว Snap ยี่สิบห้าเขาก็เก่งเรื่องการผูกบทการวางปมการซ่อนนางซุกนางซ่อนอยู่แล้วด้วย
ใช่
อืม
การเขาเรียกอะไรการหักหลังการหลอกการอะไรพวกเราเนี่ย
เราจะต้องงอมแงมอ่ะ
<laughs> เขาเก่ง
เราจะต้องงอมแงมอ่ะเรารู้ตัวเลยอ่ะ
มันจะแบบต้องแบบเท่ๆเนอะเซ็กซี่เซ็กซี่แล้วดู
อืม
ลุคอิชิคาวะอย่างนี้โอ้โห
อืม
อื้อหือ
คุณพีอย่างนี้
อืมพี่ลี
พี่ลี่
แล้วเราก็แล้วก็ลุ้นอีกอย่างหนึ่งก็คือ
ปี
อยากรู้ว่าสิงโตอย่างจุ๋มเขาจะล่าเหยื่อยังไง
สิงโตแก่เหรอ
โอ้เธอเขาล่าแซบนะคะแล้วเธอ
โอ้ย
ชารา
เฮ้ยเขาแซ่บนะ
ไม่ต้องทำอะไรนะจ๊ะ
สิงโตคืออะไรสิงสิงโตคืออะไรสิงโตคือ
อยู่เฉย
ตัวนึกตัวเมียเยอะนะตัวเมียเยอะนะอย่าลืมนะ
ๆอ๋อ
เนาะใช่ไง
แล้วยืน stand อยู่เฉยๆไม่
เออ
ถูก
เออ
ไม่ เสน่ห์เขาเหลือ
อาหารก็ได้กินก่อนใคร
เออ
ใช่
เออ
อืม
อืมแล้วมีตัวอะไรอีก ไทเกอร์
ที่มี ฮัน
ไทเกอร์
อืม
เตอร์
เกอร์กับไวเปอร์ใช่ไหม
ใช่
เออ
เออ
ไทเกอร์กับไวเปอร์คือณนนท์
ใช่แล้วจากัวเนี่ยเขาก็ต้องไวถูกไหมล่ะเป็นจากัวอีลีอ่ะ
ถูก
อืม
ต่อ
แล้วมี
แล้วก็คุณ
ไปณนนท์ก็เรา
อันนี้
พีเป็น
ก็ต้องเรียกณนนท์ว่าอีงูพิษแล้วสิทั้งนั้น
อุยตายละ
วะ
<laughs> เขามีเขามีไวเปอร์
<laughs> ใจเย็น
เออ นาง แล้วก็มีทารันทูล่าด้วยคุณพี
อืม
ใช่
เฮ้ยแต่ว่าทารันทูล่าแมงมุมอ่ะเธอแมงมุมตัวเมียใหญ่กว่าใช่เหรอ
ไม่แต่แบบเขาอาจจ
ใช่ไหม
ไม่แต่ว่าเขาเปรียบเป็นนักล่า
ะ
ต้องการให้เห็น
เฉยๆป่ะ
ใช
ให้เห็น่ภาพไงว่าทารันทูล่า
ว่าทารัน
อ่
ก็ไม่ใช่ก็ตัว
ทูล่ามันก็คือนัก
า
ใหญ่สุดของ
ล่า ของแมง
นัก
ใหญ่
ของ
ล่า
อืม
สุดของ
แมงมุมที่
ของ
ของแมงมุม
มีพิษ
แมงมุมอยู่แล้ว
นะ
ที่อาจจะวางกับดักแทร็ปเอาไว้ให้แบบสาวๆมาติด
พิษ อ่า
ตายใจอย่างเงี้ยเหรอ
กับ
อืม
เออ
อืมแต่ว่าสุดท้ายคือ hunter คือสอยลูกหมด
คือเราเห็นนะว่าภาพหนึ่งคือเขาพยายามให้เห็นถึงว่านักล่าทั้งหลายเนี่ย
อืม
อืม
สุดท้าย เจอเอาคืนเนี่ยดูสภาพแล้วไม่เหลือหล่อสักคนเลยนะ
จริงถ้าดู
จริง
แล้วดูสาวๆที่เอาคืนแต่ละคนสิ
ถ้าดู
ถ้าเอาเอาความกลิ่นของ
เออ
เรื่องที่แล้วมาใส่นะ ยับเลยนะ
แซ่บ
อืม
ตายเหมือนกันนะ
เออ
ใช่
ตายนะ
แล้วเหมือนกับอะไรนะวูฟใช่ไหมลุกเป็นวูฟเนาะ
อืม
กลางวันอย่างกลางคืนอย่างใช่ไหมที่เขาบอก
อืม อืม
อีก
ใช่ก็หมาป่า
อืม
แล้วก็มีสาวๆแบบปัน
มันก็ มันล่ากลางคืนป่ะ
ดูปันปันสิ เออปันปันนางแมปนะนางแมปอยู่นะ
เออ
อืม
นางจะเปิดโปงนะ
แต่ที่แต่มุกวอกับลีด้วยสิเห็นป่ะ
เออ
อืม
จริง
มุกนี่มุกเนี่ยดูบุคลิกแล้วเหมือนเขาเรียกอะไรนะจะไม่จะไม่เจนโลกเท่าไหร่นะ
เออไม่สู้ใช่ไหม
ดูจากตัวอย่างเอออะไรอย่างเงี้ยเหมือนเหมือน
อืม
เธอเชื่อเหรอ
เหมือนหลงเข้ามาหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ใช่ไง
ฉันเชื่อ
เชื่อเหรอ
อุ้ย
<laughs> ทำไมทำไมวันนี้เชื่อคนง่ายอ่ะ
ฉันเชื่อ
เออปกติไม่ได้เชื่ออะไรสักอย่าง
เออ
อ้าวเธอถ้าแบบง่ายจะเอามุกวอลมาเล่นทำไม
เออ
หรือว่าแกล้งทำตัวเป็นไม่ประสีภาษาอะไรอย่างงี้เข้ามาเปล่าวะอะไรอย่างงี้ป่ะ
เออ
เออแล้ว
ก็ไม่แน
ไม่หรือตอนแรกอา
ดีฟข้างใน
่
จจะแบบ ไม่ประสีประสาจริงถูกทำร้ายจะต้องสู้ก็ได้
อ๋อพอลุกขึ้นมาสู้เข้าใช่ไหมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออ ใช
อืม่
ก็เป็น
เอา
แล้วน้อง
ได้
แล้ว
อ้ายอีกคนหนึ่ง
อืมอาจจะอ้ายเขาดูตั้งแต่แรก
แต่สิ่งที่อยากรู้ที่สุดอยากรู้ที่สุดเลยนะ
คือ
คือ
คือเหล่าฮันเหล่าเหล่าเหล่า เหล่าสัตว์ร้ายเนี่ยเขาก็จะ
อืม
อืม
มีแบบ บทบาทอะไรของเขาถูกไหมแล้วก็อ่ามีแก้กงแก้แค้น แต่ hunter mixxiw ของเราเนี่ย จะไปเกี่ยวกับพวกนี้ยังไงใช่
เป็นใครในท้องเรื่องถูกไหม อ่า
ถ้าดูถ้าดูจากตัวอย่างอ่ะดูเหมือนเขาเป็นเพื่อนกันหมดอ่ะทั้งกลุ่ม
ใช่
ใช่แล้ว mixxiw เป็นหัวหน้าเป็นเจ้าของบาร์ไง
เป็นเจ้าของบาร์
อืมเพราะฉะนั้นก็เป็น meeting point
คือมันดูเหมือนกัน เหมือนแค่ว่าเป็นเจ้าของบาร์เฉยๆไงที่ไม่ได้ไปร่วมอยู่กับแบบ
อืม อ๋อ
เหล่านักล่าที่เขาล่าสาวๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อหมายถึงว่าไม่ได้ทำหน้าที่ล่าใช่ไหม
ใช
อื่ ม
แต่ชื่อเขาก็คือ
อืม
hunter เนอะ
ใครจะไปรู้ล่ะว่าจริงๆแล้วอันนี้คือที่สุด
อืม มันยังอ่านไม่เปิดก็ได้อาจจะแบบว่าเก็บไว้เป็น
เออที่
last boss ก็ได้
อาจ อาจจะที่สุดของนักล่าก็ได้ใครจะไปรู้
อืม
ใช่
เราอย่าเชื่อตัวอย่างมากของเนี่ยของค่ายเนี้ย
อืม
เออ
ของไม่ใช่ของค่ายดิของผู้จัดเนี่ย
เออ
อืม
ของผู้จัดทีมเนี้ยอืม
นะครับยี่สิบห้า
อืม
พอเรื่องที่แล้วเราก็บอกพี่ลีเป็นพระเอกพี่ลีเป็นพระเอกพี่ลีเป็นพระเอก
คาดหวังอีกแล้วนะ
ถูกใครเชื่อ
เป็นไงล่ะ
จำได้
บ้างล่ะว่าพี่ลีจะเป็นคนร้าย
ตอนจบ
<laughs> ไม่มีใครนึกถึงพี่ลีเลยจำได้ไหมล่ะเออ
จำได้มาเรื่องที่แล้วว่า
เออ
เราเดากันตั้งแต่แรกอะปักธงไปเลยว่าใครคือคนร้ายโอ้
เออ
เป็นไงล่ะ
โหเดาไม่ถูกกันเลย
เฉลยมาปุ๊บเป็นพี่ลีอ้าวหักปากกาเซียนเลยไม่เห็นเหรอ
<laughs>
เออ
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 เพราะ
เอาล่ะ
ก็ต้องติดตามชม
ฉะนั้นเรื่องนี้ก็อย่าไว้ใจอืม
ถูกต้องน่าดูมากๆครับแล้วมาก็รอได้เลยนะครับกับพวกเรา
เออ
Channel Fanboy เนาะมาร่วมกันเดามาร่วมกัน
ครับ
ต่างๆนานากับพวกเราได้นะครับเอาเป็นว่าสำหรับ trailer ไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็เจอกันได้กับ The Jungle เกมรักนักล่าบาร์ลับนะครับเริ่มวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่กรกฎาคมนี้นะครับทาง
ยี่สิบสี่
จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า แล้วก็สามารถรับชมย้อนหลังได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน Viu ด้วย
วิว
วิว
ใช
ครั่บผมโอเคงั้นวันนี้พวกเราทั้งสี่คนขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครั
สวัสดี
บ
สวัสดี
สวัสดีคร
ครับ
ครั
ับ
บ
บา
บ๊ายบาย
บา
ย
ย